ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม shanol อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม Friday Night Funkin' นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ เป็นเกม ที่ใช้ สมาธิพอสมควรเลยนะครับ เป็นเกมแบบร้องเพลงใส่กับ นะครับ โอเค วันนี้ก็จะมา สอนโหลดกันนะครับ ก็คือที่ผมทิ้งไว้ ผมจะทิ้งไว้2ลิงก์นะครับ ลิงก์แรกเป็นสำหรับ 32 บิตนะ หรือสำหรับโทรศัพท์ที่ไม่ค่อยแรงนะครับ ไม่ค่อยแรงหรือกากๆนะครับ ส่วนไฟล์ลิงก์ที่2ก็คือ 62 เอ้ย 64 บิตนะครับ เป็น สำหรับ คนที่คิดว่าโทรศัพท์แบบเทพขั้นเทพแบบดีแล้วอะแบบดีเล่น เกมลื่นๆหน่อยก็โหลด 64 บิตไปก็ได้นะครับ ของผมก็จะโหลด 64 บิตนะครับ เพราะ ของผมโทรศัพท์ผมไอ้นั่นซื้อมานานแล้วแหละ แบบก็แรงอยู่เหมือนกันนะครับ4แรมนะครับ ก็ โหลดไปเลยนะครับ แล้วพอเสร็จเมื่อไหร่ก็ติดตั้งเมื่อนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่โหลดเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ไป เอาละครับ ก็โหลดเสร็จเป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เข้าไปในไฟล์ส่วนตัวแล้วกดไฟล์ APK แล้วก็ กดโหลดจบนะครับ ก็เล่นได้แล้ว แค่นี้ ง่ายเกิน เดี๋ยวก็ตัดไปตอนโหลดเสร็จเหมือนเดิมนะครับไปก่อน โอเคก็กำลังเข้าเกมแล้วนะครับผม นี่ครับ นี่ Friday Night Funkin' ไปกดเริ่มเลย begin ไปเลย จะเริ่มโหมด Story Mode แล้วกันนะ นี่มี Story Mode Free Play Option Donate นะ โอเค Story Mode ไปเลย ผมจะเล่นแค่โหมด Tutorial นะ โอเค นี่ครับ Tutorial เอา hard ไปเลย hard ไปโหมดฝึกว่าเอาโหมด hard ไปเลยอ่ะ ที่ผม cast สั้นแบบเนี้ย เล่นแค่โหมด Tutorial ก็เพราะ เมื่อกี้ผมก็เล่นใช่ไหมผมเล่น โหมด tutorial จบผมก็ไปเล่นด่านบอสตัวหนึ่งคือ อยู่ดีที่อัดมันก็หายไปไหนไม่รู้แล้วคือแบบหาไฟล์ที่อัดไว้ไม่เจอผมก็เลยจะเล่นแค่โหมด tutorial นะครับ โอเคมา A โป ปี โป ก็ไม่ยากนี่หว่าขนาดโหมด hard ทำไมมันง่ายวะ พลาดเป็นหนึ่งอันเลย เอ้า รา แล้ว โป ปี โป เจวเจวไล่ เจวเจวอัพเจวเจวไล่ เจวไล่หาแล้ว นี่เป็นไง ก็ไม่ค่อยยากนะครับ เดี๋ยว เนี่ยโหมด hard เป็นมาอย่างนี้เลยโหมด hard โอเคครับสำหรับ วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้สำหรับสอนโหลดเกม Friday Night Funkin' นะครับผม ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ถ้าอยากให้ผมสอนโหลดเกมไหนก็ บอกได้หรือจะให้ผมรีวิวเกมอะไรกันอื่นที่ผมยังรีวิวไม่จบก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ลาก่อนครับสวัสดีครับ